กระบวนการผลิตเซรามิก บริษัท ควอลิตี้เซรามิก จำกัด มีกระบวนการผลิตเซรามิกที่ได้มาตรฐาน และมีการพัฒนากระบวนการผลิตเซรามิกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เริ่มต้นจากการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการผลิต โดยวัตถุดิบจะตรวจสอบให้ได้คุณภาพ ก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผสมตามสูตร วัตถุดิบประเภทดินจะผลิตออกมาในรูปแบบของแผ่นเค้ก ก่อนนำไปสู่กระบวนการนวดให้กลายเป็นดินสำเร็จรูป ในรูปแบบของดินแท่ง หรือนำเข้าสู่กระบวนการปั่นน้ำดิน เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอนการขึ้นรูป และหล่อตามแบบแต่ละประเภทของผลิตภัณฑ์ต่อไป ในส่วนของวัตถุดิบประเภทเคลือบต่างๆ จะถูกผลิตออกมาในรูปแบบของน้ำเคลือบ ตามแต่ละชนิดของเคลือบที่จะนำไปใช้งานต่อไป การทำแม่พิมพ์หรือโมของผลิตภัณฑ์นั้น เริ่มจากการออกแบบผลิตภัณฑ์โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วนำไปขึ้นรูปด้วยเครื่องปริ้น สาม ดี ซึ่งมีการควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความแม่นยำสูง เพื่อให้ได้แบบโมเดลที่เป็นชิ้นงานสามารถหยิบจับได้ และนำไปประกอบการจัดทำแม่พิมพ์ ตามแบบโมเดลที่ต้องการ จากนั้นจึงนำแม่พิมพ์ที่ได้ไปผลิตเป็นลูกพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ เพื่อนำไปใช้งานในการขึ้นรูปต่อไป วิธีการขึ้นรูปของทางเราจะประกอบไปด้วย สอง วิธีดังนี้ หนึ่ง การปั้น สอง การหล่อแบบ โดยใช้ดินสำเร็จรูปที่แตกต่างกันไปเพื่อเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์แต่ละประเภท ดินแท่งที่ผ่านการนวดและควบคุมความชื้นตามมาตรฐานจะถูกนำมาขึ้นรูปโดยวิธีการปั้นและวิธีการกดอัด ส่วนน้ำดินจะนำมาขึ้นรูปโดยวิธีการหล่อ ซึ่งแบ่งเป็นวิธีการหล่อโป่งและการหล่ออัด เมื่อขึ้นรูปหรือหล่อแบบแล้ว ผลิตภัณฑ์จะถูกนำไปตกแต่งเช็ดน้ำ เพื่อให้พร้อมเข้าสู่กระบวนการเผาบิสกิตหรือเรียกว่า Biscuit Firing และเมื่อผ่านการเผาบิสกิตแล้ว จะนำมาตรวจเช็ครอยร้าว จากนั้นผลิตภัณฑ์จะถูกนำไปเคลือบตามแต่ละแบบของประเภทผลิตภัณฑ์ ด้วยวิธีการชุบเคลือบมือ หรือด้วยวิธีการชุบเคลือบด้วยเครื่องจักร โดยแบ่งออกเป็นการชุบเคลือบ หรือที่เรียกว่า dipping และการพ่นเคลือบที่เรียกว่า spraying เพื่อให้ได้ลักษณะเฉพาะของแต่ละผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า จากนั้นจึงนำเข้าเตาเผาเคลือบที่เรียกว่า gloss firing หลังจากนั้นผลิตภัณฑ์จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการคัดเกรดต่อไป การตกแต่งหรือที่เรียกว่า Decoration ผลิตภัณฑ์จะถูกนำไปตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงาม ด้วยเทคนิคที่เฉพาะตัว ด้วยการติดสติกเกอร์ decal ลวดลายต่างๆ ซึ่งผ่านขั้นตอนการออกแบบลวดลาย โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในการออกแบบหรือการตกแต่ง lining ด้วยฝีมือพนักงานที่มีทักษะและความชำนาญ หลังจากนั้นจึงนำไปเผาตกแต่ง หรือที่เรียกว่า Decoration Firing และนำไปคัดเกรดอีกครั้ง ก่อนส่งไปจัดเก็บที่คลังสินค้า เพื่อให้สินค้าพร้อมที่จะนำไปบรรจุ และจัดส่งถึงมือลูกค้าตามความต้องการที่ลูกค้ากำหนด